เชื่อยังว่าชอบพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ราคามันคือถูกมากแล้วใส่ออกมาแล้วแบบโซะอืมเนี่ยแหละถูกต้องนะคะ มีสปงสปอนอะไรส่งมาก็เออลองส่งมาได้ วันนี้นะคะก็กลับมากับคลิป Mid Year Favorite นะคะของชนในปี สองพันยี่สิบห้า มาดูกันว่ามีอะไรที่ชนใช้แล้วชอบบ้างนะจะอาจจะมีตัวเดิมซ้ำๆเยอะหน่อยนะคะ จริงแอบบอกว่า take นี้เป็น take ที่สองนะคะ คือเหนื่อยมากเลยเพราะว่าด้านหน้าคอนโดนะคะ เขามีการแบบเชื่อมเหล็กออกเหล็กกันใดๆมาประมาณแบบเป็นเดือนแล้ว น่าจะเป็นร้านรับเชื่อมเหล็กนะคะ โอ้โห เลิศเลยนะคะ อยู่หน้าห้องเลยแบบโอ้ยก็ขอให้คลิปนี้ผ่านไปได้ด้วยดีเธอสาธุ เริ่มที่ตัวแรกนะคะ ตัวนี้มาใหม่นะคะ แต่จริงๆก็ไม่ใหม่ เคยอยู่ใน Favorite มาแล้ว ประมาณปีถึงสองปีที่แล้วจำไม่ได้นะคะ ก็คือ Nu Formula ตัว Cleansing Water นะคะ สีฟ้าที่ชนใช้อยู่ คือกลับมาใช้แล้วก็ยังชอบเหมือนเดิมนะคะ ให้ความแบบสะอาดเช็ดแล้วไม่แห้งตึงเกินไป แล้วก็รู้สึกว่ามันยังให้ความชุ่มชื้นอยู่ในผิว คือเวลาที่เราเช็ด cleansing ใช่ไหมแล้วแบบเอออาจจะล้างน้ำเปล่าก่อนหน้ามันไม่ได้แห้งแบบอึ๊บอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังใช้ชีวิตต่อไปได้จนเราอาบน้ำแล้วก็ไปใช้โฟมล้างหน้าอะไรของเรานะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งเลยที่รู้สึกว่าชอบมากๆแล้วก็อ่อนโยนนะคะ คือช่วงนี้สิวมันก็ขึ้นด้วยแหละ ก็เลยกลับมาใช้ cleansing water พอรู้สึกว่ามัน make sure ว่าสะอาดกว่า cleansing oil ในความรู้สึกส่วนตัวนะ อย่างน้อยก็เห็นว่าเฮ้ยเออสำลีขาวแล้วอะไรเงี้ยก็เลยกลับมาใช้เป็น cleansing water แทนนะคะ แล้วก็ชอบมากๆเลยค่ะตัวนี้จ้ะต่อมาคือสำลีที่ใช้คู่กับ cleansing water นะคะ ตัวนี้เป็นของ เอเม่นะคะ นี้ก็คือหาซื้อได้ตามเซเว่นเลยนะจ๊ะง่ายๆ ที่ชอบมากๆเพราะว่ามันไม่บาดหน้าเลย คือเช็ดไปแล้วมันนุ่มละมุนไม่ฝืด แล้วก็รู้สึกว่าไม่ระคายเคืองหน้านะคะ ก็เลยชอบเนาะ อันนี้ไปลองหาซื้อตามกันค่ะ แล้วต่อมาคือ cleansing ที่ชอบ คือถ้าใครเป็น subscribe ช่องชนนะคะ ไม่ต้องสืบเลย CeraVe Hydrating Cleanser เหมือนเดิมจ้ะ คือใช้มาหลายปี สามสี่ ปีก็ยังชอบอยู่ ยังจะใช้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ คงจะไม่เปลี่ยนไปใช้ยี่ห้ออื่นแล้ว นอกจากว่าจะมีสปงสปอนอะไรส่งมาก็เออลองส่งมาได้นะจ๊ะ แต่ว่าตัวนี้คือเราใช้แล้วมันถูกกับผิว ไม่แห้งตึง ก็เลยใช้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ใช้แล้วแบบแบบเออมันอุ่นใจสบายใจ แล้วก็ไม่อยากจะเปลี่ยนไปหาลองให้มันแพ้กลับมานะจ๊ะ ก็ยังใช้ตัวเดิมต่อไปนะคะ CeraVe เข้าที อย่างต่อมาก็เป็นสิ่งที่อยู่ใน Favorite ที่ผ่านมาก็คือตัวนี้ตัว INGU เชื่อยังว่าชอบ สี่ขวดไปแล้วทุกคน อันนี้คือใช้มาแบบน่าจะเกือบปีแล้วมั้ง ไม่แน่ใจอะเออเกือบเกือบปีอะแต่ยังไม่ถึงนะคะ ขวดหนึ่งมันใช้ได้นานมากเลยทุกคน ประมาณแบบสองเดือนถึงสองเดือนกว่าได้เลย แต่ว่าชนจะใช้แค่แบบปั๊มถึงสองปั๊มนะคะ จะไม่ได้ใช้เยอะ แต่ตอนนี้เสียงจี่เข้ามาแล้ว นะคะทุกคนคลิปนี้ก็ต้องขออภัยในเสียงรบกวนนะคะ ที่ควบคุมไม่ได้เลย ไว้มีไมค์มีอะไรเมื่อไหร่นะคะ ก็จะปรับปรุงคุณภาพเสียงให้ดีขึ้นนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะมีแบบว่าความรำคาญนิดนึงนะคะ ต้องขอโทษไว้ณที่ด้วย อย่างต่อมานะคะ ก็คือสองคู่นี้อ่ะนี่เลยนะคะ เป็นกันแดดของ CATHY DOLL แล้วก็ ซี ซี ครีมของ CATHY DOLL นะคะ ที่เคยอยู่ใน Favorite ของชนนั่นแหละ คือตัวนี้สองตัวนี้คือชนมาใช้คู่กันแล้ว work มากนะคะ คือผสมเลยจากวันไหนที่รีบๆนะ ไม่อยากทากันแดดแยกกับรองพื้นนะคะ คือใช้ตัวนี้ประมาณ สาม ส่วน ตัวนี้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ส่วนแล้วแต่วันไหนอยากปกปิดมากก็ใช้ สองส่วนสาม วันไหนอยากปกปิดแบบเบาๆก็ หนึ่งส่วนสาม ได้นะคะ คือบีบลงบนมือแล้วก็วนปนกันแล้วคือป้ายเลย มันจะให้ feel แบบ skin tint อะเป็นกันแดดที่แบบสามารถปรับสีผิวไปได้ในตัวนะคะ แล้วมันก็จะมีความปกปิดนิดๆ แล้วก็มาปกปิดแบบตามจุดที่มันเข้มๆด้วยคอนซีลเลอร์อีกทีนะคะ สองตัวนี้ work มากเลย แล้วเป็นสิ่งที่ชนใช้แล้วชอบด้วย ชนไม่แน่ใจว่ามันเป็นยี่ห้อเดียวกันหรือเปล่า หรือว่าคือมันไปด้วยกันได้ดีนะคะ ใครที่มีแบบสองคู่นี้อยู่ในบ้านลองไปหาทำตามดูนะจ๊ะ work มาก อย่างต่อมาก็คือครีมทารักแร้ของ NUMJU อันนี้ชนได้มาจากเซเว่นนะคะ คืออคลิปที่แล้ว favorite ที่แล้วเนี่ยชนใช้เป็นของพาลินนะ ตัวสีแดง ตัวนั้นนะมันจะช่วยในเรื่องของกลิ่นนะคะ ได้ดีแล้วก็ช่วยปรับความกระจ่างใสได้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ว่าตัวเนี้ยชนรู้สึกว่ามันเห็นผลเร็วเรื่องความกระจ่างใสแล้วก็ความเรียบเนียน แต่ว่าเรื่องกลิ่นสำหรับชนนะยังเอากลิ่นตัวชนไม่อยู่ ก็ใช้เป็นแบบว่าสารส้มหรืออะไรแบบแยกไปดีกว่านะคะ แต่ว่าตอนนี้พยายามหลีกเลี่ยงการใช้โรลออนอยู่ เพราะว่ารู้สึกใช้โรลออนแล้วแบบจักมันดำอะเราก็เลยแบบใช้ตัวนี้ในเรื่องของความกระจ่างใสความเรียบเนียนนะคะ อันนี้เกือบหมดสองซองแล้วรู้สึกว่าพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้นะคะ รู้สึกว่าผิวรักแร้ดูเรียบเนียนขึ้นแล้วก็กระจ่างใสขึ้นจริง อย่างต่อมาเป็นลิปสติกนะคะ ที่เข้ารอบมีอยู่แค่สองแท่งนะคะ แท่งแรกเป็นของ โฟร์ ยู ทู นะคะ ตัวนี้ที่เป็นลิปสองหัวรุ่นใหม่ล่าสุดของเขานะฉันรู้สึกว่าเออมันติดทนตามที่เขาเคลมจริงๆ แต่ว่ามันก็แอบจะหนาไปสำหรับปากที่แบบแห้งๆของเรานะคะ ก็มีแบบแอบแห้งไปบ้างนะคะ ก็ต้องใช้คู่กับตัวนี้แหละที่เขาให้มา แต่ว่าชอบในความติดทนของน้องนะคะ กินข้าวก็คือเออยังอยู่อะไรอย่างนี้เนาะ สีที่ชนใช้นะคะ เป็นสี หนึ่งสอง Money and Honey ต่อมาเป็นลิปคลิกของ Intuit นะคะ รุ่นนี้ Click Click Glass Lip นะคะ สีที่ชนใช้ ซี จี แอล ศูนย์ ห้า Heartless นะคะ สีก็คือสีบนปากเนี่ยแหละ จะเป็นแบบว่าแดงแบบสุขภาพดีนี่ ใช้ไปแบบว่าหมดแล้วครึ่งแท่งแล้วใช้ได้นานมากๆนะคะ คืออันเนี้ยประเด็นก็คือเราเป็นคนปากแห้งแล้ว อันนี้คือมันง่าย เวลาเติมแล้วก็เม้มๆคือจบเลยนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้ด้วย มันดูปากไม่แคลกอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นลิปคลิกที่ชอบนะคะ ตัวนี้ไม่ค่อยเห็นคนใช้เท่าไหร่ แต่ว่าชนว่ามันโอเคเลยนะ เพราะว่าเนื้อมันลื่นดีนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวปากจนเกินไปด้วยมาในหมวดของแฟชั่นกันบ้างนะคะ ตัวแรกที่ชนชอบในปีนี้ค่ะ ก็คือกางเกงสีน้ำตาลเดี๋ยวชนขึ้นรูปแล้วก็ขึ้นชื่อร้านไว้ให้นะคะ ตัวนี้คือใส่บ่อย มากๆเลยแล้วชนสั่งมาน่าจะเป็นไซส์ L เลยคือ oversize สุดๆ baggy สุดๆนะคะ แล้วตัวนี้คือยาวสะใจน่าจะประมาณแบบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง คือยาวกองเวอร์แบบ อืมเนี่ยแหละถูกต้องนะคะ ก็เลยแบบพับขาบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าสีน้ำตาลเป็นสีน้ำตาลแบบสนิมสนิมอะไรเงี้ยชนชอบมากส่วนตัวชนก็ใส่แต่แบบเสื้อขาวเสื้อดำมัน match ได้ง่ายไงทุกคน อันนี้ก็คือเป็นกางเกงยีนที่ชนชอบนะคะ ทรงสวยใส่แล้วแบบว่าเออ มันดูแบบว่าเท่แบบ อะไรอย่างนี้ อย่างต่อมาคือเสื้อจากร้าน Moses Queen นะคะ คือเขาซื้อกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วล่ะ แต่ว่าชนอ่ะเพิ่งได้ลองนะคะ จัดมาเลย สาม ตัว มีเสื้อยืดสีดำ เสื้อยืดสีขาว แล้วก็เสื้อแขนยาวสีขาวหนึ่งตัวที่ใส่บ่อยตลอดช่วงนี้นะคะ เนื้อผ้ามันค่อนข้างดีเลยนะ ถ้าเทียบกับราคา แต่ว่าด้วย cutting ด้วยด้ายอะไรเงี้ยมันก็อาจจะหลุดบ้าง แต่ว่าราคามันคือถูกมากแล้วใส่ออกมาแล้วแบบโซะอันนี้แทบไม่ต้องรีวิวเลย เพราะว่ามีคนรีวิวกันเยอะแล้วมันก็แตกแตนอยู่แล้วนะคะ ก็มายืนยันอีกเสียงหนึ่งว่าเออ ดีจริงๆใส่แล้วแบบเออสวยน่ารักดีนะคะ แล้วก็ใส่ได้บ่อยๆอ่ะมัน match ได้ง่ายเป็นเสื้อ basic ที่ควรมีติดตู้นะจ๊ะ และอย่างต่อมามันจะเป็นอะไรไปได้นอกจากกระเป๋านะคะ จากร้าน Nifty Store นะคะร้านของชนเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นโฮโบปักหมุดแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกด้านก็จะเป็นเรียบๆอย่างนี้ สามารถสะพายได้สองด้านเลยทุกคนวันไหนแบบอยากชิลๆก็เออด้านนี้วันไหนอยากจะเปรี้ยวหน่อยเท่หน่อยก็คืออ่าด้านหมุดไปเลยนะคะ ก็คือเป็นทรงกระเป๋าที่สาวๆฝรั่งช่วงนี้จะฮิตหมุดกันมากเลยนะคะ ใครที่ชอบกระเป๋าสไตล์นี้นะคะ ก็ไปดูใน ไอ จี nifty underscore สามตัว store ได้นะจ๊ะ ตอนนี้ก็ยังเปิด pre-order อยู่ฉ่ำๆเลย ก็ต้องไม่พลาดที่จะฝากร้านเออหมวดแฟชั่นก็จะมีประมาณนี้นะคะ ส่วนมากก็ชนจะไม่ได้ช็อปอะไรเยอะจะใช้เสื้อผ้าใช้อะไรวนซ้ำๆนะคะ เพราะว่าหนึ่งก็คือตกงานด้วยเราก็ไม่ได้อยากจะใช้จ่ายอะไรกับของที่มันยังไม่จำเป็นเยอะแยะนะคะ ก็เลยใช้อะไรเดิมๆนั่นแหละก็ mix and match เอานะจ๊ะ แล้วก็อย่างต่อมาอย่างสุดท้ายนะ ก็คือกาแฟละมุนเหมือนเดิมเลยจ้ะ อันนี้น่าจะเป็นเอ่อถุงที่ประมาณ ยี่สิบ ก็ได้แล้วอะคือกินมาตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมาแล้วก็คือ love มากๆนะคะ ยังกินเหมือนเดิมค่ะ เป็นคั่วกลางนะคะ Fruity Delight อันนี้ขาดไม่ได้ต้องมีติดตู้เย็นนะคะ เพราะว่าเช้ามาแล้วมันแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะสั่งข้าวมากินแล้วก็มีกาแฟกินแล้วนะจ๊ะ คือง่ายสะดวกแล้วก็ประหยัดนั่นเองอย่างที่บอกไปนะคะ อันนี้ก็คือ favorite ที่ยังอยู่มาถึงครึ่งปี สองพันยี่สิบห้า เหมือนกันจ้ะ โอเค น่าจะหมดไปแล้วนะคะกับ Favorite ในครึ่งปี สอง พันยี่สิบห้า นะคะ ก็ขออนุญาตรวมไปทั้งแบบว่าเออทุกหมวดเลย ไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์เมคอัพนิดหน่อยนะคะ ของใช้แล้วก็แบบเออพวกแฟชั่นอะไรเงี้ยเนาะจะได้ดูกันไปคลิปเดียวยาวๆไปเลยนะจ๊ะ ก็มีอัปเดตประมาณเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมกันมาจนจบคลิปนะคะ ฝากติดตาม ไอ จี ของชนด้วยนะคะ พูดคุย ดี เอ็ม ทักทายกันได้นะคะ แล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ ชนชอบอ่านคอมเมนต์มากๆเลยนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย